สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปนิเคอิเช้าของวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกห้า นะคะ ตัวเด่นก็มี หก กับ เก้า ตัวรองก็ หนึ่ง กับ เจ็ด เนาะ ก็มี หกสาม หกห้า หกหก หกแปด หกเก้า เก้าก็ เก้าสี่ เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ตัวหนึ่งก็ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด ตัวรอง เจ็ดก็ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า สามตัวก็มี ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ หก หนึ่ง เมื่อวานเราเพิ่งทำเป็นคลิปแรกเนาะ นิเคอิเช้าหลุด เกือบถูกสามตัวตรงๆ เจ็ดแปดสี่ แต่มันออก สี่แปดสี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ โชคดีร่ำรวยกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยนะคะ